โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสท เป็นโครงการที่ทรงสืบสานพระราชปณิธานในการอนุรักษ์ทรัพยากรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช บรมนาถบพิตร ที่ทรงมีสายพระเนตรอันกว้างไกล โดยทรงให้ความสำคัญและเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ทรัพยากร และการสร้างจิตสำนึก นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม แก่ปวงชนชาวไทย และประเทศไทยเป็นล้นพ้น ที่ได้รับพระราชทานแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นกรอบในการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน ได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริดังกล่าว เพื่อดำเนินการดังนี้ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน กิจกรรมที่ 7 ภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นกิจกรรมพัฒนาสมาชิกให้เป็นคนดีและมีความสุข ตามแผนเสริมสร้างบุคลิกภาพและความรับผิดชอบต่อสังคม วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน ได้สนองพระราชดำริ ในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นสมาชิกเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2559 รหัสสมาชิก 755000006 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้มีการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ในคาบกิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยส่งเสริมให้ครู นักเรียน นักศึกษา และบุคลากรในวิทยาลัย ได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลพันธุ์ไม้ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านพันธุ์ไม้และพืชสมุนไพรที่มีอยู่ในสถานศึกษา ทั้งยังส่งเสริมให้นำเอาพันธุ์ไม้และพืชสมุนไพรไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ และได้ส่งครูเข้ารับการฝึกอบรมปฏิบัติการ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน หลักสูตร 5 องค์ประกอบในกิจกรรมที่ 7 กิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร รุ่นที่ 1/2563 เมื่อวันที่ 25 ถึง 28 สิงหาคม 2563 ด้านการบริหารและการจัดการ และการมีส่วนร่วมในงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มีการจัดทำแผนงานให้สอดคล้องกับเป้าหมาย วัตถุประสงค์ของอพสท จัดให้มีแผนงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ในแผนปฏิบัติราชการประจำปีของสถานศึกษาที่ชัดเจน และนำไปสู่การปฏิบัติได้ โดยมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการดังนี้ 1. เพื่อสนองพระราชดำริ โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ 2. เพื่อการศึกษาการใช้ประโยชน์จากพืชสมุนไพรท้องถิ่น ทั้งเพื่อบริโภค อุปโภค และการเพาะปลูก 3. เพื่อสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษา และการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช 4. เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับครู บุคลากร และนักเรียนนักศึกษา การดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2564 ได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาจำนวน 40,000 บาท มีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. ศึกษาและเก็บรวบรวมข้อมูล และการใช้ประโยชน์จากพันไม้ และพืชสมุนไพรจำนวน 42 ชนิด 2. ศึกษาและเก็บรวบรวมตัวอย่างพันไม้แห้งจำนวน 42 ชนิด 3. ดำเนินการสำรวจจัดทำทะเบียนพันไม้จำนวน 42 ชนิด 4. ดำเนินการจัดทำป้ายชื่อพันไม้จำนวน 200 ป้าย 5. รวบรวมและขยายพันธุ์เข้าปลูกเพิ่มเติมในสถานศึกษา ได้แก่ 1. ต้นรวงผึ้งปลูกเนื่องในสัปดาห์วันครู ครั้งที่ 65 พ.ศ. 2564 2. ต้นทองอุไร ปลูกเนื่องในโอกาสดังนี้ 1. วันต้นไม้ประจำปีของชาติ 2. กิจกรรมปลูกป่าและรักษา 3. ต้นเสี้ยวดอกขาว เนื่องในวันมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และแจกจ่ายคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้นำกลับไปปลูกในพื้นที่ของตนเองตามโอกาสต่างๆ รวมทั้งสิ้น 939 ต้น 6. ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนมีจิตสำนึกที่ดี ในการอนุรักษ์พืชพันธุ์ ทั้งพืชพันธุ์ท้องถิ่น และพืชทั่วๆไป ก่อให้เกิดการพัฒนาจิตใจ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้ ทำให้มีจิตใจที่อ่อนโยน มีสมาธิในการเรียน การทำงานมากขึ้น รู้จักพืชพันธุ์ต่างๆ รู้ถึงคุณค่า ประโยชน์ของพันธุ์ไม้แต่ละชนิด ว่ามีคุณประโยชน์ที่หลากหลาย ไม่ได้มีเพียงประดับหรือให้ความสวยงามเพียงอย่างเดียว 7. ผลที่เกิดกับครูและบุคลากร ครูและบุคลากรมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าและรักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยการดูแลรักษาต้นไม้ และเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับสถานศึกษา และพื้นที่ของตนเอง 8. ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สถานศึกษาเกิดสภาพแวดล้อมทั่วไป มีความสะอาด มีความเป็นระเบียบน่าอยู่ มีบรรยากาศของงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มีความเบิกบาน มีชีวิตชีวา มีบรรยากาศของการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นที่ยอมรับ